คนคลิปนี้โค้ชจะมาสอนวิธีการ ลบโพสต์ง่ายๆ ทีละหลายๆโพสต์ในมือถือนะคะของเรานะคะ เราเข้าไปดูกันเลยนะคะ เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ หน้าหลักของเราหน้านี้นะคะ แล้วเราเข้าไปที่สามจุดนะคะสามจุดนะคะ มุมขวามือนะคะ แล้วเข้าไปที่คำว่าจัดการโพสต์นะคะ ย้อนกลับนะคะคำว่าจัดการโพสต์นะคะคลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วเราจะเห็น ตัวโพสต์ของเรานะคะ เราจะเห็นตัวโพสต์ของเราทุกโพสต์นะคะ เนี่ยค่ะ เราจะเห็นโพสต์ของเราทุกโพสต์นะคะ เราก็เลื่อนไปเรื่อยๆเลยค่ะ เราก็เลื่อนไปเรื่อยๆเลยนะคะ เพราะว่าโพสต์ใหม่ๆของเราจะไม่มี เลื่อนไปเรื่อยๆเลยค่ะ เราต้องการโพสต์ไหน เราอยากลบโพสต์ไหนเราจิ้มเดี๋ยวนะคะ เพราะว่าโค้ชยัง ยังหาโพสต์ที่จะลบไม่เจอนะคะ เนี่ยจะช่วยจะเลื่อนให้ดูนะคะ ง่ายมากๆ แล้วก็ใช้เวลาอันรวดเร็วนะคะ เพราะว่า เพราะว่าช่วงช่วงนี้มันไม่โค้ชจะไม่ค่อยมีคำเคลมนะคะ เออโค้ชเป็นคนที่ <laughs> ไม่ค่อยมีคำเคลมนะคะ ต้องไปลึกๆ ลึกๆ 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 เอาอันนี้ก็แล้วกันนะ อ่ะ อันนี้ก็ไม่เคลมหรอก แต่ว่ามันมีชื่อโลกเนาะ อ่ะ ทดลองให้ดูแล้วกัน ถ้าเกิดเราเจอโพสที่เราไม่ต้องการ โพสที่เราต้องการจะลบให้เราจิ้มไปเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหม จะมัน มันจะมีรูปถังขยะอยู่ตรงนี้ แต่เราอยากลบหลายๆโพสในครั้งเดียว เราก็ไปต่อ ไปต่อนะคะ ไปต่อ ไปต่อ ไปต่อนะคะ ไปต่อ ไปต่อ อืม อันนี้ยังไม่ได้ลบหรอ อ๋อ อันนี้เฉพาะฉันไปแล้ว อ่ะ เราอยากลบเราก็จิ้มไป เนี่ย เพราะว่าโค้ดเก็บเฉพาะฉันไว้ เพราะว่ามันเป็นคำเคลม โค้ดก็เก็บเฉพาะฉันไว้เนาะ อ่ะ เนี่ย เราก็จะไปต่อ เราก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ เลื่อนไปเรื่อยๆ เลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวนะ เขาปิดเสียงก่อน เลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ เลื่อนไปเรื่อยๆ ของโค้ชจะไม่ค่อยมีคำเคลมสักเท่าไหร่ อ่ะ เอาอันนี้ก็ได้ ของโค้ชจะไม่ค่อยมีคำเคลมสักเท่าไหร่ อืม เอาเป็นว่า เห็นไหมคะ โค้ชจะเป็นคนที่ไม่ค่อยใช้คำเคลม แต่ก็ขายได้ขายดีขายปังเห็นไหมคะ <laughs> เห็นไหม อ่า เดี๋ยวนะคะ หาก่อน เอานี้ละกัน อ่ะ สมมุติเราเลือกโพสต์ได้เยอะละ แล้วเราก็กดลบได้เลยนะคะ ที่รูปถังขยะ ปุ๊บ ลบโพสต์ที่เลือกไว้ออกอย่างถาวรนะคะ แล้วเราก็กดคำว่าลบโพสต์ได้เลยค่ะ แล้วโพสต์นี้ก็จะไม่อยู่ในหน้าฟีดของเราแล้วนะคะคือเราลบโพสต์อย่างถาวรเลย ไม่ต้องใส่ไว้ในถังขยะนะคะ เพราะว่าใส่ไว้ในถังขยะ คือเหมือนที่ครูบอก คือเราเก่งแค่ไหน คนที่จะตรวจสอบเราก็เก่งกว่าเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราลบอย่างถาวรเลยนะคะ ทำวิธีนี้ค่ะ จะลบได้ทีละหลายๆโพสต์ ใช้เวลาร่วมมือกันนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ จะย้ำอีกทีนึงนะคะ อ่ะ เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของเราแล้วก็เข้าไป สาม จุดตัวนี้นะคะ แล้วเข้าไปคำว่าจัดการโพสต์นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะเจอโพสต์ทุกทุกโพสต์ที่เราต้องการลบเราก็จิ้มไปเลยให้มันเป็นกรอบสีน้ำเงินอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็แค่เก็บใส่ถังขยะตรงนี้นะคะ ทำตามนี้นะคะ สวัสดีจ้า